สมมุติว่าเพื่อนๆกำลังทำกิจกรรมอยู่กลางแจ้ง ไม่ว่าจะเป็นเดินเล่น ออกกำลังกาย หรือว่าปิกนิก และอยู่ดีๆ ก็เห็นแสงประหลาดปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า เพื่อนๆจะคิดว่ามันคืออะไรครับ ในสมัยนี้ที่เราดูหนังกันเยอะ แล้วก็คงคิดว่ามันจะต้องเป็น UFO อย่างแน่นอนใช่ไหมครับ แต่บางทีมันไม่ใช่อย่างนั้นนะสิ มันจะเป็นสัญญาณเตือนบางอย่างที่บอกว่าให้เราต้องรีบหนีไปที่ปลอดภัย เพราะว่าแผ่นดินไหวกำลังจะมาครับ ย้อนกลับไปในปี 1988 ที่ประเทศแคนาดา แถวแม่น้ำที่ชื่อว่าแม่น้ำลอเรนซ์ มีการบันทึกไว้ว่ามีผู้คนพบเห็นแสงลูกบอลประหลาดอยู่บนท้องฟ้า มันเป็นแสงสีม่วงแสงสีชมพู ซึ่งเราไม่รู้ว่าแสงนั้นมันคืออะไร หลายคนก็คิดว่าอาจจะเป็นยานต่างดาวก็ได้ แล้วหลังจากนั้นเพียง1วันก็เกิดแผ่นดินไหวครับ หลายๆคนก็ตีความไปต่างๆนานาว่าแสงนั้นมันคืออะไร มันเป็นปรากฏการณ์ลี้ลับอะไร คนส่วนใหญ่ก็คิดว่ามันคงจะเป็นปรากฏการณ์ลี้ลับที่จะเป็นสัญญาณเตือนว่าภัยพิบัติทางธรรมชาติกำลังจะเกิดขึ้นครับ เพราะว่าสิ่งที่ตามมาคือแผ่นดินไหวนั่นเอง ปรากฏการณ์ประหลาดที่มีคนสังเกตเห็นแสงบางอย่างบนท้องฟ้าก่อนที่จะเกิดแผ่นดินไหว หรือบางทีแสงนั้นก็เกิดขึ้นระหว่างที่เกิดแผ่นดินไหว เราก็จะเรียกแสงนั้นว่าแสงแผ่นดินไหว หรือว่า Earthquake light ตั้งชื่อง่ายๆ ตรงตัวดีนะครับ เจ้าแสงนี้มันคืออะไรกันแน่ มันคือปรากฏการณ์ธรรมชาติ หรือสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติ และมันเกี่ยวข้องอะไรกับแผ่นดินไหว สาเหตุส่วนใหญ่ของการเกิดแผ่นดินไหวก็มักเกิดมาจากการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกครับ แผ่นเปลือกโลกได้เคลื่อนตัวมาชนกัน จากนั้นมันก็ปล่อยพลังงานมหาศาลออกมาในรูปแบบของคลื่นสั่นสะเทือนของแผ่นดิน หรือว่าแผ่นดินไหวนั่นเองครับ แผ่นดินไหวเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ มันสร้างความเสียหายให้ชีวิตและทรัพย์สินของมนุษย์มาอย่างมาก และปัญหาก็คือเราไม่สามารถทำนายว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เกิดขึ้นที่ไหนได้เลยครับ มันเหมือนกับว่าเราทำได้แค่การตั้งรับและป้องกันเท่านั้น มันสามารถเกิดขึ้นที่ไหน และเมื่อไหร่ก็ได้ โดยแทบจะไม่มีสัญญาณบอกเหตุล่วงหน้า เราแทบจะทำนายไม่ได้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับ อย่างมากเราก็ทำได้แค่พื้นที่ไหนเสี่ยงที่จะเกิดแผ่นดินไหวบ่อย พื้นที่ไหนไม่เสี่ยงที่จะเกิดแผ่นดินไหวได้น้อยเท่านั้นเองครับ ในปัจจุบันนี้ก็มีผู้เชี่ยวชาญหลายคนพยายามศึกษาว่าเราจะทำยังไงให้เราสามารถทำนายล่วงหน้าว่าจะเกิดแผ่นดินไหว เราจะรู้สัญญาณบอกเหตุได้ยังไง โดยส่วนใหญ่ก็ไปสนใจที่พฤติกรรมของสัตว์ครับ เพราะว่าสัตว์มีสัญชาตญาณเอาตัวรอด มันจะรู้ล่วงหน้าก่อนภัยพิบัติมา มันมีสัญชาตญาณที่ดีกว่ามนุษย์ครับ อย่างเช่นพวกนก พวกมันมีประสาทรับรู้การเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมที่ดีมาก โดยเฉพาะนกพิราบครับ ที่ประเทศจีนเคยมีการวิจัยและพบว่านกพิราบเนี่ยจะรู้ว่าจะเกิดแผ่นดินไหวล่วงหน้าถึง 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ถ้าแผ่นดินไหวนั้นมีความรุนแรงเกิน 3 ริกเตอร์ นกพิราบในรัศมี 50 กิโลเมตรจุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวเนี่ยจะหนีออกไปล่วงหน้าก่อนถึง 1 วันเต็มๆเลยครับ หรือเราจะดูที่พฤติกรรมของปลาก็ได้ครับ ในปี 1995 ที่โกเบประเทศญี่ปุ่น มีการบันทึกไว้ว่าชาวประมงสามารถจับปลาน้ำลึกได้มากเป็นพิเศษ ในบริเวณที่เป็นน้ำตื้นครับ นั่นก็เพราะว่าปลาน้ำลึกได้แห่ว่ายหนีอะไรบางอย่างมาที่น้ำตื้นครับ แล้วหลังจากนั้นไม่นานก็เกิดแผ่นดินไหว นั่นก็แสดงว่าปลาน้ำลึกมีสัมผัสบางอย่าง รู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดแผ่นดินไหวขึ้น พวกมันถึงหนีมาที่น้ำตื้นครับ หรือปลาที่โด่งดังในการเตือนภัยพิบัติของประเทศญี่ปุ่น มีชื่อว่าปลาออฟิชยักษ์ครับ โดยปลานี้ปกติแล้วจะอาศัยอยู่ในน้ำลึกที่ความลึกประมาณ 200 ถึง 1,000 เมตรครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราพบมันที่น้ำตื้น นั่นก็แปลว่ามันจะมีภัยพิบัติบางอย่างเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสึนามิหรือแผ่นดินไหวครับ ชาวญี่ปุ่นเลยเชื่อว่าปลาชนิดนี้มันเป็นปลาเตือนภัยการเกิดภัยพิบัติแผ่นดินไหวหรือสึนามินั่นเองครับ แต่ในปัจจุบันนักชีววิทยาก็ได้โต้แย้งเรื่องเจ้าปลาออฟิศนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นปลาที่มีกล้ามเนื้อน้อย มันไม่ใช่นักว่ายน้ำที่ดีครับ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ สภาพน้ำทะเลนิดหน่อยก็สามารถพัดมันขึ้นบกได้ ดังนั้นการที่มันถูกพัดจากน้ำลึกมาน้ำตื้น บางทีอาจจะไม่เกี่ยวอะไรกับสึนามิหรือแผ่นดินไหวเลยครับ แต่ว่าหลายครั้งที่ชาวญี่ปุ่นพบปลาชนิดนี้ที่บริเวณน้ำตื้น มันมักจะตามมาด้วยภัยพิบัตินะสิครับ ไม่ใช่แค่ปลาน้ำเค็มนะครับ ปลาน้ำจืดก็มีสัญชาตญาณนี้เหมือนกัน เคยมีการบันทึกไว้ว่าปลาคาร์ฟหลายตัวหรือปลาคาร์ฟทั้งฝูงเลยเนี่ยได้กระโดดขึ้นมาจากผิวน้ำมาเกยตื้นตายบนบกเหมือนหนีอะไรบางอย่าง ก่อนที่จะเกิดแผ่นดินไหวครับ สัตว์เลื้อยคลานนั้นก็ไม่น้อยหน้าครับ โดยเฉพาะงู อาจจะเพราะว่างูนั้นอาศัยอยู่ใต้ดินเป็นหลัก มันสามารถรับรู้การเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมใต้ดินได้รวดเร็วและแม่นยำมากๆนะครับ แต่จริงๆแล้วงูนั้นไม่มีหูนะครับ มันไม่มีใบหูและไม่มีหูชั้นนอก แต่ว่ามันมีหูชั้นกลางและหูชั้นใน โดยมันใช้ร่างกายของมันรับรู้การสั่นสะเทือนรอบร่างกายมัน แล้วการสั่นสะเทือนนั้นก็ส่งผลไปที่หูชั้นกลางและหูชั้นในทำให้งูสามารถจับเสียงได้และมีความแม่นยำมากๆครับ การจะบอกว่างูไม่มีหูและมันหูหนวก อาจจะไม่ถูกต้องสักทีเดียวนะครับ เพราะว่างูนั้นไม่มีเพียงแค่รูหูกับหูชั้นนอกเท่านั้น แต่มันมีหูชั้นกลางและหูชั้นใน แล้วมันไม่ได้ใช้รูหูและใบหูในการรับแรงสั่นสะเทือนนะครับ แต่ว่ามันตรวจจับแรงสั่นสะเทือนด้วยร่างกายของมัน มันยังคงได้ยินเสียงอยู่ครับ แค่คนละวิธีกับเรา โดยไม่จำเป็นต้องใช้รูหูและใบหูครับ เพราะจริงๆแล้ว การได้ยินเสียงมันก็คือการตรวจจับแรงสั่นสะเทือนที่อยู่ในสภาพแวดล้อมรอบๆตัวเรานะครับ การที่เราได้ยินเสียงก็คือได้ยินการสั่นสะเทือนภายในอากาศครับ งูก็เช่นกัน มันตรวจจับการสั่นสะเทือนรอบๆตัวมันด้วยร่างกายของมัน แล้วส่งสัญญาณไปที่หูชั้นกลางและหูชั้นในครับ และหูชั้นกลางและหูชั้นในของงูเนี่ย มันมีความแม่นยำมากๆ ในการตรวจจับการเปลี่ยนแปลงการสั่นสะเทือนของดินครับ ในปี 1855 ที่ประเทศญี่ปุ่น มีการบันทึกไว้ว่าอยู่ดีๆ งูใต้ดินหลายตัวได้เลื้อยขึ้นมาที่ผิวดิน เหมือนมันพยายามหนีอะไรบางอย่าง แล้วหลังจากนั้นอีกหนึ่งวันก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้นครับ หรือในปี 1977 ที่ประเทศโรมาเนียในช่วงฤดูหนาว ในช่วงนั้นงูควรจะจำศีลอยู่ใต้ดินใช่ไหมครับ ถ้ามันออกมาเจอฤดูหนาว มันอาจจะแข็งตายได้ แต่ปรากฏว่าอยู่ดีๆ งูหลายตัวก็พร้อมใจขึ้นมาแข็งตายบนดินครับ มันหนีอะไรบางอย่างที่ใต้ดิน และแน่นอนว่าหลังจากนั้นเพียงไม่นานก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้นจริงๆครับ นอกจากการสังเกตพฤติกรรมของสัตว์แล้ว เรายังสามารถสังเกตปรากฏการณ์ธรรมชาติได้ด้วยเช่นกันนะครับ มีการบันทึกไว้ว่าชาวจีนได้พยายามศึกษาสัญญาณการเกิดแผ่นดินไหวจากระดับน้ำใต้ดินครับ แล้วในงานวิจัยในปี 1975 ของชาวจีน ก็พบว่าระดับน้ำใต้ดินจะเปลี่ยนแปลงอย่างผิดปกติล่วงหน้าถึง 1 ปี ก่อนจะเกิดแผ่นดินไหวที่มีความรุนแรงถึง 7 ริกเตอร์ขึ้นไปครับ แต่ถ้าแผ่นดินไหวมีความรุนแรงต่ำกว่า 7 ริกเตอร์ หรือต่ำกว่า 6 ริกเตอร์เนี่ย ระดับน้ำใต้ดินจะเปลี่ยนแปลงล่วงหน้าเพียงแค่ 2-3 เดือนเท่านั้น แต่ว่าการสังเกตจากสัญญาณพวกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสัญญาณจากสัตว์ หรือว่าสัญญาณจากระดับน้ำใต้ดิน มันเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างสังเกตยาก โดยเฉพาะถ้าเป็นสัญญาณจากระดับน้ำใต้ดินเนี่ย มันจะต้องมีเครื่องมือพิเศษในการตรวจวัด คนทั่วไปไม่สามารถสังเกตได้ครับ นักวิทยาศาสตร์เขาอยากได้สัญญาณที่ประชาชนคนทั่วไปสามารถมองเห็นได้พร้อมกัน โดยไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลย ใช้แค่ตาของเราเนี่ยในการเห็นสัญญาณแผ่นดินไหวครับ แล้วสัญญาณที่น่าสนใจก็คือ แสงประหลาดบนท้องฟ้าที่มักจะเตือนล่วงหน้าก่อนจะเกิดแผ่นดินไหว ที่เราเรียกว่า Earthquake light หรือแสงแผ่นดินไหวนั่นเองครับ จริงๆ แล้วมีการบันทึกมากมายที่บอกว่าผู้คนได้พบเห็นแสงแปลกประหลาดบนท้องฟ้าก่อนจะเกิดแผ่นดินไหวครับ การบันทึกประเภทนี้ย้อนกลับไปได้ถึงพันปี มันฝังอยู่ในทั้งนิยายและวรรณกรรมต่างๆ มากมายครับ แต่เพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดและไม่มีหลักฐานชัดเจน นักวิทยาศาสตร์เลยไม่ค่อยสนใจเรื่องราวพวกนี้นัก เพราะว่ามันแทบไม่มีหลักฐาน และมันฟังดูโม้เกินจริงไปหน่อยครับ แต่ในปัจจุบันเป็นยุคของเทคโนโลยีการบันทึกภาพ เราแทบปฏิเสธไม่ได้เลยว่า เจ้าแสงแผ่นดินไหวเนี่ยไม่มีจริง เพราะว่ามันมีการบันทึกแล้วหลาย ๆ ครั้ง ยืนยันว่าแสงนี้มันเกิดขึ้นจริง มีผู้คนมากมายพบเห็นและบันทึกภาพไว้ได้ครับ และนั่นก็ทำให้นักวิทยาศาสตร์ได้หันมาสนใจเรื่องนี้อย่างจริงจังครับ และนั่นทำให้นักวิทยาศาสตร์ได้แบ่งประเภทของแสงแผ่นดินไหวออกเป็น 5 ประเภท ดังนี้ครับ 1. แสงแผ่นดินไหวในลักษณะของแสงวูบวาบบนท้องฟ้า โดยแสงในลักษณะนี้จะสามารถมองเห็นได้ในบริเวณกว้าง คล้ายๆกับฟ้าแลบนะครับ 2. ลำแสงแผ่นดินไหวแบบแท่ง ซึ่งบางครั้งก็สามารถเกิดได้ทั้งแบบตั้งหรือแบบนอน 3. แสงแผ่นดินไหวแบบลูกบอลแสง เราสามารถพบเจอได้ทั้งแบบลูกบอลแสงลอยนิ่งๆ และแบบเคลื่อนไหวได้ 4. แสงแผ่นดินไหวที่คล้ายกับเปลวไฟพุ่งขึ้นมาจากพื้นดิน แต่แสงนั้นจะไม่ทำให้เกิดการเผาไหม้ได้นะครับ และ 5. แสงแผ่นดินไหวในรูปแบบของก้อนเมฆเรืองแสง ในวันที่ 26 กันยายน ปี 1968 ได้เกิดแผ่นดินไหวขึ้นที่มัตสึโระประเทศญี่ปุ่น นายคุริบายาชิเภสัชกรชาวญี่ปุ่น ได้ถ่ายภาพแสงประหลาดที่เป็นรูปร่างกึ่งทรงกลมเหนือภูเขาคิมโย โดยแสงนั้นได้ปรากฏขึ้นเป็นเวลา 90 วินาทีก่อนที่จะดับลง แล้วแสงนี้ก็ได้เกิดขึ้นพร้อมๆกับการเกิดแผ่นดินไหวครับ ในวันที่ 1 กรกฎาคมปี 1972 ที่ประเทศแคนาดา นายจิมโคเนเซอร์ได้สามารถถ่ายภาพลูกบอล 7 ลูกที่ส่องแสงสว่างอยู่เหนือภูเขาลายใกล้ทะเลแทลิก โดยเขาคิดว่าแสงนั้นก็คือ UFO โดยลูกบอลแสงเหล่านี้ได้เคลื่อนที่ไปอย่างช้าๆ และแน่นอนว่าภาพนี้ได้ถูกถ่ายขึ้นในเวลาเดียวกันกับที่เกิดแผ่นดินไหวขนาด 6.7 ริกเตอร์ครับ หรือเหตุการณ์ที่ได้เกิดขึ้นในวันที่ 12 พฤษภาคม ปี 2008 ได้มีการรายงานว่ามีการพบก้อนเมฆเรืองแสงในประเทศจีน โดยเมฆเรืองแสงนี้ได้ปรากฏขึ้น 30 นาทีก่อนที่จะเกิดแผ่นดินไหวในมณฑลเสฉวน และยิ่งในปัจจุบันนี้เป็นยุคแห่งเทคโนโลยีการถ่ายภาพ แทบทุกที่มีกล้องวงจรปิดติดอยู่ รวมถึงเราทุกคนเนี่ยก็ได้พกสมาร์ทโฟนที่สามารถบันทึกภาพได้ใช่ไหมครับ นั่นก็ทำให้เรามีหลักฐานมากมายว่าปรากฏการณ์แสงประหลาดเนี่ยอาจจะเชื่อมโยงกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวจริงๆก็ได้ครับ อย่างเช่น เหตุการณ์ในวันที่ 7 กันยายน ปี 2021 ที่ประเทศเม็กซิโก ในโลกอินเทอร์เน็ตของประเทศเม็กซิโก ได้มีการโพสต์ว่าเห็นแสงประหลาดบนท้องฟ้าอยู่เต็มอินเทอร์เน็ตไปเลยครับ แล้วเหตุการณ์นั้นก็เกิดขึ้นพร้อมๆกับการเกิดแผ่นดินไหวที่เม็กซิโกเช่นกันครับ และแน่นอนว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้มีกล้องหลายกล้องที่สามารถจับภาพได้ทำให้เรามีหลักฐานที่ค่อนข้างชัดเจนว่าแสงประหลาดเหล่านี้อาจจะเกี่ยวข้องกับแผ่นดินไหวจริงๆก็ได้ครับ หรือเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในปี 2016 ที่ไคคูราประเทศนิวซีแลนด์ แผ่นดินไหวครั้งนั้นมีขนาดประมาณ 7.8 ริกเตอร์ครับ แผ่นดินไหวมันได้เกิดขึ้นในตอนกลางคืน และมีรายงานว่ามีผู้คนจำนวนมากสามารถพบเห็นแสงประหลาดสีเขียวและสีฟ้า ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้ายามค่ำคืนด้วยครับ ซึ่งนั่นก็คือ Earthquake Light สีเขียวและสีน้ำเงินที่ปรากฏบนท้องฟ้า ที่จะเตือนเราว่าอาจจะเกิดแผ่นดินไหวขึ้นได้ แต่ถ้าเราเจอแสงสีฟ้าบนหน้าจอ มันก็อาจจะเตือนเราว่าสายตาเราอาจจะเจอปัญหาได้ครับ ผมขอแนะนำให้เราใช้แว่นกรองแสง Ophtus แว่นกรองแสง Ophtus ที่ผมใส่อยู่นี้มีชื่อรุ่นว่า Spitfire Spitfire เป็นแว่นในรุ่น Stainless Steel Series ที่มีความแข็งแรง ทนทาน และถอดประกอบง่าย ไม่ต้องใช้น็อตสักตัว ใช้มือก็สามารถถอดประกอบได้แล้วนะครับ ใส่แล้วสบายไม่บีบขมับ สามารถใส่เล่นเกมดูหนังฟังเพลงได้ทั้งวัน โดยไม่ปวดหู ไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังใส่แว่นอยู่ครับ สามารถสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่แฟนเพจ Ophtus แต่ถ้าอยากสนับสนุนช่องนี้ไปด้วย ก็อย่าลืมใช้โค้ดส่วนลดสงสัย SONGSAI ได้รับส่วนลด 100 บาท แถมยังสนับสนุนช่องนี้ไปพร้อมๆกันด้วยครับ เมื่อมีหลักฐานเกี่ยวกับเจ้าแสงประหลาดมากมายขนาดนี้ แน่นอนว่าในปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ก็ได้เริ่มหันมาสนใจศึกษาเจ้าปรากฏการณ์แสงประหลาดพวกนี้แล้วนะครับ ว่ามันคืออะไร มันเกิดมาจากไหน และมันเกี่ยวข้องอะไรกับแผ่นดินไหว แต่ผมขอสปอยไว้ก่อนเลยนะครับว่าณปัจจุบันนี้นักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่สามารถฟันธงได้ว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่ แต่เราก็ยังพอมีทฤษฎีที่จะพออธิบายปรากฏการณ์นี้ได้อยู่บ้างครับ หนึ่งในทฤษฎีที่น่าสนใจได้บอกว่ากลไกการเกิดเจ้าแสงประหลาดเนี่ยมันเป็นกลไกเดียวกันกับการเกิดแสงเหนือหรือแสงออโรราครับ โดยมันเกิดขึ้นจากปฏิสัมพันธ์ระหว่างหินที่มีประจุไฟฟ้าสูงกับสนามแม่เหล็กโลกครับ โดยหินที่มีประจุไฟฟ้าสูงนี้มักจะเกิดขึ้นระหว่างที่เกิดแผ่นดินไหว 5 ริกเตอร์ขึ้นไปครับ และประจุไฟฟ้าจากหินพวกนี้ก็จะไปทำปฏิกิริยากับสนามแม่เหล็กโลกทำให้เกิดแสงขึ้นเหนือพื้นผิวบริเวณที่เกิดแผ่นดินไหวคล้ายกับการเกิดแสงออโรรานั่นเองครับ แต่คำอธิบายนี้อธิบายได้เพียงแค่แสงที่ปรากฏขึ้นพร้อมกับการเกิดแผ่นดินไหวเท่านั้นนะครับ ไม่ได้อธิบายว่าแสงที่เกิดขึ้นก่อนแผ่นดินไหวเกิดขึ้นได้ยังไง ซึ่งทฤษฎีที่อธิบายแสงเกิดก่อนแผ่นดินไหวนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ โดยทฤษฎีนี้จะเกี่ยวข้องกับการแตกพันธะเคมีของแร่ธาตุบางชนิด อย่างเช่นโดโลไมต์และไลโอไลต์ครับ คำอธิบายปรากฏการณ์นี้ได้บอกว่าเมื่อเกิดแรงดันใต้ผิวโลกที่สูงมาก แร่ธาตุพวกนี้ก็จะเกิดความเครียดที่สูง และมันก็จะสามารถปล่อยออกซิเจนไอออนออกมาได้ ออกซิเจนไอออนก็คล้ายกับออกซิเจนนะครับ แต่ว่ามันมีประจุอยู่ แล้วออกซิเจนไอออนพวกนี้ก็จะลอดเข้ามาตามรอยแยกของผิวดิน ลอยขึ้นมาบนท้องฟ้าครับ จากนั้นเมื่อมันเข้าไปสู่ชั้นบรรยากาศ มันก็จะกลายเป็นพลาสมา และทำให้เกิดแสงสว่างขึ้นมาได้ครับ และนั่นก็เป็นสาเหตุของปรากฏการณ์การเกิดแสงแปลกประหลาดเหนือบริเวณรอยเลื่อนของแผ่นดินนะครับ โดยเฉพาะรอยเลื่อนและรอยแตกเนี่ย เราจะเห็นแสงแปลกประหลาดข้างบนนั้นค่อนข้างบ่อย นั่นก็เพราะว่าที่รอยเลื่อนนั้นมักจะเกิดออกซิเจนไอออนเป็นจำนวนมาก และมันก็ได้ลอยขึ้นมาที่ชั้นบรรยากาศเป็นจำนวนมากเช่นกันครับ ทำให้เกิดแสงได้ง่าย หรือบางทฤษฎีก็อธิบายง่ายๆเลยนะครับ บอกว่าแร่ธาตุบางชนิดเนี่ยเมื่อเกิดการเขย่า เกิดการบดขยี้การขูดการสีกันเนี่ย มันสามารถเกิดประกายแสงได้ง่ายครับ แล้วเมื่อเป็นแผ่นดินไหวแร่ธาตุพวกนี้ก็ได้เกิดประกายแสงขึ้นขนาดใหญ่มาก ประกายแสงนั้นได้ส่องขึ้นไปบนท้องฟ้า เกิดแสงสว่างวาบขึ้น นั่นเองครับ มันไม่ใช่อะไรเลย เป็นเพียงแค่แสงจากการบดขยี้ของก้อนหินและแร่ธาตุเท่านั้นเองครับ ดังนั้นการเห็นแสงประหลาดบนท้องฟ้า อย่าเพิ่งคิดว่ามันเป็น UFO นะครับ มันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนภัยบางอย่าง ให้เรารีบหนีออกจากตึกก็ได้นะครับ ไม่งั้นตึกอาจจะถล่มใส่หัวเราจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวก็ได้ครับ แม้ในปัจจุบันนี้นักวิทยาศาสตร์อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจกลไกการเกิดปรากฏการณ์เจ้าแสงแผ่นดินไหว หรือว่า Earthquake Light นี้เท่าไหร่นักนะครับ แต่ว่าพวกเขาก็พยายามศึกษากันอยู่ และถ้าเมื่อไหร่เราได้เข้าใจกลไกมันอย่างชัดเจน รู้วิธีการเกิดของมันอย่างแน่ชัดแล้ว ไม่แน่ว่ามันอาจจะกลายเป็นสัญญาณเตือนภัยของเราในอนาคตก็ได้ เราอาจจะมีเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการเตือนภัยก่อนเกิดแผ่นดินไหวช่วยชีวิตคนได้หลายพันหลายหมื่นคนก็ได้ครับ แต่ในปัจจุบันนี้เรายังไม่มีเทคโนโลยีใดๆที่จะสามารถทำในอนาคตทำนายได้ว่าจะเกิดแผ่นดินไหวขึ้นที่ไหนและเมื่อไหร่อย่างชัดเจนนะครับ สิ่งที่เราทำได้เพียงแค่ไปศึกษารอยเลื่อน เก็บสถิติการเกิดแผ่นดินไหวย้อนหลัง เราทำได้เพียงแค่วิเคราะห์ความเสี่ยงว่าแถวไหนมีความเสี่ยงที่จะเกิดแผ่นดินไหวสูง มีความเสี่ยงที่จะเกิดแผ่นดินไหวต่ำ แล้วถ้าเกิดแล้วมันจะรุนแรงหรือว่าเบากันแน่ เราทำได้แค่เชิงสถิติ มีแต่ความน่าจะเป็นเท่านั้นครับ แม้ปัจจุบันนี้มนุษย์ยังไม่สามารถคาดการณ์การเกิดแผ่นดินไหวล่วงหน้าได้ แต่เราก็ป้องกันมันได้ด้วยวิธีการเชิงรับครับ เราได้พัฒนาเทคโนโลยีการเสริมสร้างอาคารให้อาคารต้านแผ่นดินไหวครับ ไม่ว่าแผ่นดินไหวจะเกิดขึ้นตอนไหนและเมื่อไหร่ อาคารของเราต้องสามารถต้านทานมันได้ และไม่ถล่มครับ เหล่านักธรณีวิทยาและวิศวกรทั่วโลกก็ได้พยายามศึกษาปรากฏการณ์แผ่นดินไหวอยู่ตลอดเวลาครับ ในประเทศไทยก็มีการศึกษาเรื่องนี้กันอยู่เต็มที่เช่นกันครับ ในกลุ่มวิศวกรก็ได้มีการศึกษาอัตราเร่งของดิน ลักษณะของดินต่างๆ ว่าถ้าดินเกิดแผ่นดินไหวแล้ว ดินจะมีพฤติกรรมอย่างไร และพฤติกรรมของดินนั้นจะส่งผลอย่างไรกับตึก แล้วก็มีงานวิจัยที่เกี่ยวกับตึก ซึ่งผมก็ทำทีสิสป.โทเรื่องนี้เช่นกันครับว่าถ้าตึกเกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาแล้ว ตึกจะมีพฤติกรรมเป็นอย่างไร ตรงไหนจะหักก่อน พังก่อน และพังเพราะสาเหตุแบบไหน โครงสร้างแบบไหนทำให้มันพัง แล้วเราก็ต้องศึกษาหาวิธีที่จะสร้างโครงสร้างอย่างไร เสริมเหล็กแบบไหน ให้ตึกโดนแผ่นดินไหวแล้ว ไม่พังลงมาทับหัวเราตายครับ พูดง่ายๆก็คือ ถึงแม้เราจะไม่สามารถบอกได้ว่าแผ่นดินไหวจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เราก็ใช้วิธีป้องกันเชิงรับก็คือแผ่นดินไหวจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ เราจะพร้อมรับมือเสมอครับ แล้วล่าสุดในปีพ.ศ. 2561 กรมโยธาธิการและผังเมืองก็ได้ตีพิมพ์มาตรฐานการออกแบบอาคารต้านแผ่นดินไหว เพื่อเป็นคำแนะนำให้วิศวกรทั้งหลายได้ออกแบบอาคารเพื่อจะป้องกันการเกิดแผ่นดินไหว ทำไงให้อาคารปลอดภัย โดนแผ่นดินไหวแล้วไม่พัง และมาตรฐานนี้ก็เป็นมาตรฐานใหม่ล่าสุดของประเทศไทย แล้วตอนสมัยที่ผมเรียนป.โท เพื่อนของผมก็เป็นหนึ่งในนักวิจัยที่ทำทีสิสที่ได้ร่างมาตรฐานนี้ขึ้นมาเช่นกันครับ แล้วถ้าใครสนใจเรื่องเชิงวิศวกรรม ว่าเหล่าวิศวกรเนี่ยใช้เทคนิคแบบไหนในการออกแบบอาคารต้านแผ่นดินไหว ก็สามารถบอกผมได้ที่คอมเมนต์นะครับ ไว้ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการออกแบบอาคารต้านแผ่นดินไหวมาเล่าสู่กันฟังครับ นอกจากนี้ประเทศไทยเราก็ยังมีหน่วยงานที่เฝ้าระวังแผ่นดินไหวอยู่ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงเลยนะครับ นั่นก็คือกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหว กรมอุตุนิยมวิทยา โดยหน่วยงานนี้จะทำการวิเคราะห์และตรวจจับแผ่นดินไหวทั้งในและต่างประเทศอยู่ตลอดเวลาครับ โดยเรามีเครือข่ายสถานีตรวจสอบแผ่นดินไหวแบบอัตโนมัติอยู่ทั่วประเทศเลยนะครับ อย่างเช่น สถานีตรวจจับความเร่งของพื้นดิน โดยพื้นดินเนี่ยถ้ามันเกิดแผ่นดินไหวพื้นดินจะสั่น พื้นดินเลยมีความเร่งครับ เราเลยเรียกสถานีตรวจจับการสั่นไหวของพื้นดินว่าสถานีตรวจจับความเร่งของพื้นดินนั่นเองครับ นอกจากนี้เรายังมีสถานีตรวจจับการเคลื่อนตัวของเปลือกโลก การตรวจจับระดับน้ำทะเลที่เปลี่ยนแปลงอย่างผิดปกติ แล้วการทำงานของสถานีพวกนี้ก็ทำงานตลอด 24 ชั่วโมง ถ้ามีอะไรผิดปกติ เราสามารถรายงานได้เลยว่ามันอาจจะเกิดแผ่นดินไหวเกิดขึ้น และยังมีหน้าที่สำคัญในการเตือนภัยไปยังพื้นที่เสี่ยงภัย ว่าจะเกิดภัยพิบัติบางอย่างขึ้น อย่างเช่นสึนามิเป็นต้นครับ ในปัจจุบันนี้เราก็ต้องยอมรับนะครับว่าเรายังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องแสงแผ่นดินไหวได้ดีสักเท่าไหร่นัก นักวิทยาศาสตร์กำลังพยายามศึกษามันอยู่ครับ มันยังเป็นปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่รอการไขปริศนาอยู่ครับ แต่ผมคิดว่าถ้าเมื่อไหร่เราเข้าใจกลไกการเกิดแสงนี้ได้ เราไขปริศนามันเรียบร้อยแล้ว มันอาจจะเป็นเครื่องมือสำคัญในการช่วยชีวิตมนุษย์เราอีกหลายคนก็ได้นะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวอย่างย่อของแสงแผ่นดินไหวที่ผมได้นำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้นะครับ โดยเนื้อหาทั้งหมดทีมงานคนช่างสงสัยก็ได้รวบรวมมาจากอินเทอร์เน็ต ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าใครอยากเสริมเพิ่มเติมอะไรก็สามารถพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ แต่ขออย่างเดียวพูดคุยกันอย่างสุภาพนะครับ และถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไป แล้วใครที่อยากสนับสนุนช่องนี้ด้วยการเลี้ยงข้าวเลี้ยงกาแฟทีมงานคนช่างสงสัย และสนับสนุนค่าอุปกรณ์ในการถ่ายทำคลิป ก็สามารถกดสมัครสมาชิก หรือกดปุ่ม Super Thanks ได้เลยนะครับ มันจะเป็นการขอบคุณมากๆเลยครับ แล้วก็ตอนนี้คลิปจบแล้วขอบคุณที่ฟังจนจบคลิปนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมช่างสงสัยเขาไว้นะครับ สวัสดีครับ